พี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับ เป็นจักรยานยนต์วิบากนะครับผมประสบอุบัติเหตุกับรถยนต์4 ล้อเล็กนะครับในจุดเกิดเหตุ นะครับกำลังจะทำการเคลื่อนย้ายนะครับ โอ้โหไอตัวเล็กเอ้ย สู้ๆนะหนูสู้ๆตอนนี้น้องได้รับบาดเจ็บหลายแห่งครับผมนะครับยังได้สติอยู่นะครับผม นี้อาการหนักนะครับผม กู้ชีพกู้ภัยปลวกแดงและพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงพลเมืองดีเข้าทำการช่วยเหลือและจะรีบเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงณเวลานี้นะครับพี่น้องประชาชนก็หลีกเลี่ยงเส้นทาง ขอให้ได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดณเวลานี้นะครับกำลังจะรีบเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับผมเอาปิดรถหน่อย หนูรถเราจะถอยหลัง ถอยได้ไหมรถเราถอยหลังได้ไหม ดูนะ นี่ครับ เบรกรถเลยเบรกรถเลย นี่ครับกำลังจะเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บนั้นส่งโรงพยาบาลปลวกแดงอย่างเร่งด่วนนะครับผม ขอให้น้องปลอดภัยนะครับ กำลังจะทำการเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงอย่างเร่งด่วน นะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกท่านที่หลีกทางให้กับรถกู้ชีพนะครับผม นะครับแยกลงอุ้ยปลวกแดงหลีกเลี่ยงเส้นทางให้รถกู้ชีพด่วนนะครับกำลังจะเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับผม